สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับบินบิน ข้าวหอมมะลิอบกรอบปรุงรสรส Spicy กุ้งผสมสาหร่ายนะครับ ก็ในส่วนที่เป็นกุ้งผสมสาหร่ายนะครับ ในส่วนที่เป็นกุ้งนะจ๊ะ เราได้เป็นผงกุ้ง ผงกุ้งนะจ๊ะ 1.03% ในส่วนของที่เป็นสาหร่ายนะครับ เราได้เกล็ดสาหร่ายมา 0.11% ครับ มาเดี๋ยวชิมกันดีกว่านะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนกินนะจ๊ะ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะ ในนี้นะครับ มีถั่วเหลือง นม กุ้ง แป้งสาลี ใครได้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะ แล้วตัวนี้นะครับเป็นขนมนะครับ ดังนั้นเราควรบริโภคแต่น้อย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะจ๊ะ ไอ้ตัวนี้นะครับ ราคา 55 บาทนะครับ แล้วก็มีไอ้ตัวนี้หมดตึ๊ดๆๆ อ่ะ 10 อันนะครับ ก็ตกซองละ 5 บาท โอ้ 5 บาท 50 ตังค์ อาจจะมีการแตกบ้างในบางอันนะครับ <laughs> ขับมอไซค์ไปซื้อมาก็อย่างเงี้ยจ้ะ เห็นไหมก็จะมีอันไม่แตกนะครับ ถ้าเกิดนะครับ ขับมอไซค์ไปซื้อก็ระวังหน่อยกันจ้ะ ระวังแตกนะครับ ก็ซองละ 5 บาท 50 ตังค์ ก็ซองหนึ่งมีสองอัน ก็ตกอันละ 2 บาท 75 สตางค์ มาชิมกันเลยจ้ะว่าเป็นไงกันบ้าง เนื้อหาอย่างเงี้ยนะ ความหนาประมาณขนาดนี้นะครับ เห็นไหม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ เนี่ย ตัวเนี้ย เฮ้ย ทำรสชาติได้ ใช้ได้เลย บอกกันนะครับว่า เฮ้ย ตัวนี้ค่อนข้างจะดี อย่างแรกคือ น่าจะเหมาะกับคนไทยด้วย เพราะว่า ตัวเนี้ย รสเหมือนข้าวเกรียบกุ้งจ้า <laughs> คือข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ แล้วเป็นแท่งๆใช่ไหมครับ คราวเนี้ยเขาเปลี่ยนอ่ะจากข้าวเกรียบกุ้งมาเป็นแผ่นนะครับ แล้วตัวเนี้ย เกรดจะดีกว่า เพราะเขาใช้ข้าวหอมมะลินะครับ ดังนั้นเนี่ย ให้ความเป็นเนื้อแป้งเนี่ยของ texture ตัวเนี้ย ก็จะให้ความกรอบและอร่อยกว่าข้าวเกรียบกุ้งนะครับ แต่รสชาติคุณจำอะไร basic แล้วแหละข้าวเกรียบกุ้ง แต่ว่าพอเป็นข้าวหอมมะลิอบกรอบ เฮ้ย มันได้รสข้าวหอมมะลิอบกรอบที่ เนี่ย กรอบๆที่ดีกว่า แล้วก็ให้รสกุ้งที่เข้มข้นกว่านะครับ อาจจะเพราะมันเป็น spicy ด้วยแหละ มันถึงเข้มข้นกว่า แต่ ไม่บอกพี่อันนะ ไม่บอกว่ามันเป็น ขนมข้าวอบ กุ้งที่อร่อยนะครับ อร่อยข้าวอบกุ้งที่อร่อย แต่ มันมีสาหร่ายด้วยไม่ใช่เหรอ มันเขียนว่ากุ้งผสมสาหร่าย เออ อาจจะเพราะว่าเขาใส่เกล็ดสาหร่ายไป 0.11% ก็ได้นะครับ <laughs> ก็ใส่ไป 0.11% อ่ะ เออ มันก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกถึง อร่อยเท่าไหร่นะ เพราะกินแบบบอกเลย โอ้โห กรอบ รสชาติกุ้งดี แต่ว่าพอเราอ่านไง มันมีคำว่ากุ้งผสมสาหร่าย ก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่พูดตรง <laughs> คราวหน้าก็เพิ่มจาก 0.11 เป็นสัก 0.5% นะครับ เผื่อจะเจอรสชาติสาหร่ายขึ้นมาบ้าง แล้วก็ Spicy นะครับ ความเผ็ดก็เฮ้ยได้อ่อนๆออกมากำลังดีนะครับ แล้วก็รสชาติกุ้งที่เข้มข้นครับ โอเคครับ เป็นจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ